คุณย่าคะ นี่คุณย่าทำอะไรคะ
หยกจักรพรรดิหยกแกะสลักไขมันทับทิมสีเลือดนพิราบเพชรดวงใจแห่งทะเล ทองคำแท่งพวกเนี้ยย่าให้หนูหมดเลย
คุณย่าคะ ของพวกนี้มีค่ามากเกินไป หนูรับไว้ไม่ได้
เสแสร้งทำไม แต่งงานเข้ามาไม่ใช่เพราะอยากได้เงินพวกนี้เหรอ
หญิงส่วนพูดอะไรนะ เจียวเจียวไปผู้มีพระคุณช่วยชีวิตหลานนะ ถ้าหนูไม่รับ ก็เท่ากับไม่ให้เกียรติย่านะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณย่า
เฮ้อ ที่แท้ก็แค่ผู้หญิงเห็นแก่เงิน
ยิงส่วนออกมาคุยกับย่าหน่อย ย่ามีเรื่องจะคุยด้วย หรือยิ่งส่วน แกกล้าดีไงถึงแจ้งความแม่เลี้ยงกับน้องชายต่างแม่ของแกข้อหาพยายามฆ่า
พวกเขาวางยาผม การถูกฟ้องร้องก็สมควรแล้วไม่ใช่เหรอครับ
บริษัทของตระกูลหลี่ฉันยกให้แกล้วนๆเลย แต่มีข้อแม้ว่า แกต้องยอมปล่อยน้องชายต่างแม่ของแกไป
ได้ครับ งั้นผมจะใจอ่อนให้ครั้งหนึ่งก็แล้วกัน อืม ตามนั้นนะ
คุณย่า การฟ้องร้องคุณชายรองในข้อหาพยายามฆ่าถูกถอนฟ้องแล้วครับ แต่เขาก็ถูกฟ้องในข้อหา
อะไรนะ
ผมแค่รับปากเรื่องที่เขาหาว่าผมวางยาเขา ผมไม่ได้รับปากว่าจะถอนฟ้องเรื่องที่เขาล่วงละเมิดภรรยาของผมนะครับ
ไอเด็กบ้า ช่างเถอะ เจียวเจียวอะคงจะตกใจมาก คืนนี้แกต้องปลอบเธอดีๆหน่อยนะฮะ ไปไปไปเร็วเข้า ไปกลับไป เร็วเข้า
อ่า
เจียวเจียว เจียวเจียว พวกแกสองคนต้องพยายามเข้านะ พยายามให้มีหลานชายอ้วนๆเร็วๆนะ
ฮะ
ฮะ
คุณย่าคะ ฉันไม่มีปัญหาค่ะ แต่หญิงส่วนร่างกายเพิ่งฟื้น ร่างกายคงใจ
ร่างกายผมแข็งแรงดีครับ
<laughs> ดี งั้นย่าไม่กวนคู่รักข้าวใหม่ปลามันแล้วนะ <laughs> ย่าไปก่อนนะ
เฮ้ย คุณย่าครับ คุณย่าครับ คุณย่า คุณย่าล็อกประตูทำไมครับ ไม่ไว้ใจหลานตัวเองขนาดนี้เลยเหรอครับ?